ครับ สวัสดีครับ สำหรับเรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เราควรจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับ ก็คือเรื่องของมาตรฐานทางไฟฟ้านะครับ ที่เกี่ยวกับการติดตั้งระบบไฟฟ้าในงานเครือข่าย เรื่องนี้เราต้องทำการรับทราบเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัย เพราะว่าการติดตั้งงานในระบบเครือข่ายนั้น บางทีหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับเรื่องของระบบไฟฟ้าที่จะต้องเข้ามาช่วย support ในอุปกรณ์ระบบเครือข่ายของเรานะครับ ความปลอดภัยนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะมาตรฐานการเดินสายไฟฟ้านะครับ ภายในบ้านหรือเดินเข้าบ้านนั้นเป็นแนวทางปฏิบัติในการเดินสายไฟสำหรับที่พักอาศัย เพื่อให้เกิดการใช้งานอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ โดยมาตรฐานการเดินสายไฟเข้าบ้านของประเทศไทยนั้น ของเราถูกกำหนดโดยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทย ฉบับปีพุทธศักราช 2564 ชนิดของสายไฟที่เราใช้นะครับ ก็จะเดินอยู่ในบ้านนอกบ้านภายในอาคาร เราจะใช้ชนิดที่มีสายหุ้มฉนวนเป็น PVC ที่ทนไฟ และเป็นสายแรงดันต่ำตามมาตรฐานมก.สามารถทนแรงดันไฟฟ้าได้ตั้งแต่ 300 ถึง 750 โวลต์นะครับ แล้วแต่ระบบเฟสนะภายในที่พักอาศัย ซึ่งสายที่เรามักจะพบเห็นก็จะมีอย่างเช่นอันแรกสาย IEC 01 นะครับ สายนี้จะเป็นสายที่เดินในช่องเดินสายไฟนะครับ แล้วก็ต้องมีการป้องกันนะห้ามให้ฝังดินหรือร้อยท่อฝังดิน พูดง่ายๆคือสายประเภทนี้นะครับ จะไม่ทนต่อสภาพแวดล้อมเท่าไหร่นะครับ อันที่2คือสาย VAF นะครับ จะมี2เส้นเป็นทองแดงนะเส้นเดี่ยว ถ้าเกิดว่ามีระบบที่มีกราวด้วยก็จะมี3เส้นนะครับใช้สำหรับเดินเกาะติดผนัง อันนี้ก็เป็นสายไฟที่เราใช้ตีกิ๊บนะครับ เดินภายในบ้านนะอันนี้เอาเป็นร้อยท่อฝังดินก็ไม่ได้นะครับ อันนี้จะไม่ทนต่อสภาพแวดล้อมภายนอกสายต่อไปคือสาย CV นะครับ สายนี้สามารถนำกระแสไฟฟ้าได้มากกว่าประเภท NYY ตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขานำได้มากกว่า ใช้ฉนวนที่มีความทนทานสูงนะแต่ก็ควรจะติดตั้งภายในอาคารนะครับ ที่ปิดมิดชิดนะพวกเดินตามท่อร้อยภายในอาคารอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆสายเป็นสายพวกสายต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆพวกนี้นะ ต่อไปเป็นสาย NYY เหมาะกับการติดตั้ง นะที่ไม่มีการป้องกันสายไฟ นะเป็นสายไฟที่ พูดง่ายๆว่าสามารถติดตั้งจาก ภายนอกอาคารนะครับทนสภาพแวดล้อมเอาไปฝังดินหรือบนรางเคเบิลที่ไม่มีฝาปิดพวกนี้ได้นะครับอันนี้จะเป็นนอกนะครับ outdoor แล้วก็สายสุดท้ายเลยก็จะเป็น VCT นะครับสายนี้ก็จะทนแรงดันสูงสุดถึง500โวลต์แล้วก็มีสาย แกนเดียวนะถึง4แกนแกนเดียวถึง4แกนอันนี้นะ แต่อันนี้เขาตัวอย่างที่ดูมี2แกนนะครับซึ่งทองแดงก็จะเป็นแบบฝอย นะตัวเนี้ยจะทนสภาพแวดล้อมได้ดีนะครับสามารถที่จะ เดินนะร้อยท่อฝังดินหรือว่าฝังดินได้หรือเอาไปใช้กับงานที่เป็น เดินเข้าเครื่องจักรพวกนี้นะครับค่อนข้างจะทนนะที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับเกี่ยวกับงานในเรื่องของเอาไปใช้ ในระบบเครือข่าย นะก็จะมีประเภทของ สาย VAF พวกนี้นะครับหรือว่าสายไฟต่อจากอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเข้ามาอะไรพวกนี้ก็จะเป็นพวก CV อะไรพวกนี้นะครับ ก็พวกนี้ก็ถือว่าเพียงพอละเพราะว่างานระบบเครือข่ายเราเดินอยู่ภายในอาคาร ระยะห่างของสายไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับก็คือเขาจะมีการ มาตรฐานนะครับว่าติดตั้งควรจะเป็นไปตามเกณฑ์อย่างไรนะครับเพื่อความปลอดภัยก็คือเขาจะกำหนดไว้ว่า รางสายไฟกับพื้นดินเนี่ยควรจะห่างกันอย่างน้อย30เซนติเมตร แล้วก็สายไฟกับท่อน้ำเนี่ยควรจะห่างอย่างน้อย10เซนติเมตรนะรางสายไฟกับท่อแก๊สควรจะห่างอย่างน้อย5เซนติเมตร รางสายไฟกับ ท่อนะครับน้ำประปานะอย่างน้อยควรจะห่าง3เซนติเมตรนะสายไฟนะครับรางสายไฟกับผนังนะควรจะห่างอย่างน้อย1เซนติเมตร แล้วก็ กับฝ้าเพดานเนี่ยควรจะห่างอย่างน้อย1เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะอันนี้จะพูดถึงเฉพาะสายไฟส่วนสายแลนที่เราเอามา เดินภายในอาคารตามบ้านนะครับเราก็จะมีมาตรฐานเหมือนกันก็คือจะเดินไม่ เดินถ้าเกิดเดินคู่กับสายไฟนะไม่ควรทำมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าการรบกวนกันนะครับแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้นะก็สามารถเดินได้แต่ว่าไม่ควรจะเดิน ตีคู่กับสายไฟไปตลอดระยะทางเลยนะครับเพราะว่ามาตรฐานของเขาเนี่ยควรจะห่างสักประมาณ5นิ้วนะมาตรฐานควรจะห่าง5นิ้วเพื่อลดสัญญาณรบกวนนะแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ได้ไม่เป็นไร นะครับแต่ว่าถ้าเดินยาวไปตลอดทั้งสายก็ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็มีเดี๋ยวจะพูดถึงในเรื่องของ สายแลนนะครับแล้วก็มาตรฐานขนาดพวก ทองแดง AWG อันนี้อีกทีหนึ่งในเรื่องของสายแลนนะครับ การติดตั้งสายไฟนะสายไฟที่เดินเข้าบ้านจะต้องติดตั้งโดยช่างผู้มีความรู้นะมีความเชี่ยวชาญเพียงพอ ถ้าไม่มีความรู้ไม่มีความเชี่ยวชาญเราเป็นช่างระบบเครือข่ายเนาะถ้าเราติดตั้งระบบเครือข่ายภายในอาคาร ถ้าเรามีความรู้ไม่มากพอก็ อาจจะให้คือไม่ใช่อาจจะควรจะให้นะครับช่างไฟผู้มีความรู้เนี่ยเดินนะเข้ามาเราเนี่ยมีหน้าที่ในการแค่เอาไฟเนี่ยมาใช้นะครับแต่ทั้งนี้เราก็ต้องรู้ว่าการที่เอามาใช้เนี่ยควรจะเป็นแบบประเภทไหนแล้วก็ติดตั้งอย่างไรเนาะเพื่อให้เกิดความเป็นมาตรฐานและปลอดภัยสูงสุด แต่ถ้าเรามีความสามารถในการติดตั้งสายไฟได้ด้วยนี่ก็ถือว่า ครบเครื่องนะเป็นช่างทางด้านระบบแลนที่ครบเครื่องนะครับ ซึ่งมันจะมีขั้นตอนนะครับไอ้ข้อกำหนดนะตามขั้นตอนดังนี้ก็คือเดินสายไฟจากเสาไฟฟ้าไปยังมิเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็เดินจากมิเตอร์ไฟฟ้าไปยังตู้ควบคุมนะจากตู้ควบคุมไปยังเต้ารับอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านก็จะเป็นส่วนๆไป นะครับซึ่งของเราจะส่วนใหญ่จะใช้ไฟที่เดินมาจากข้างนอกเข้ามายังตู้ควบคุมแล้วก็ตู้ควบคุมออกมายังเต้ารับต่างๆซึ่งเราจะใช้ตรงส่วนนี้อยู่แล้วนะครับ หรือเราอาจจะไปทำ บางจุดที่ เป็นจุดที่ต้องเดินสายไฟใหม่ นะเพื่อที่จะ เอาปลั๊กไฟไปทำปลั๊กไฟหรือทำจุดตรงนั้นเป็นระบบแลนขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องทำบ้างนะครับเพราะใน บางส่วน การต่อสายไฟนะครับอันนี้ก็ จะมีในเรื่องของ ตัวต่อนะที่นิยมใช้กันก็คือพวก Terminal Box Cap LAN พวกบล็อกต่อสายไฟประเภทต่างๆอันนี้ก็ต้องใช้ให้เหมาะสมนะครับกับประเภทของขนาดสายไฟ นะแล้วก็ให้เป็นไปตามมาตรฐานแล้วถ้าเกิดว่าเรา ทำการต่อสายไฟแล้วต้องทำการต่อให้แน่นหนา นะต่ออย่าให้หลวมอย่าให้หลุดเพราะว่าอันนี้จะเกิดอันตรายในเรื่องของการช็อตลัดวงจรได้อันนี้ถ้าพบเห็นการต่อสายไฟตรงจุดไหนที่ หลุดนะครับหรือหลวมหรือชำรุดนะอันนี้ต้องรีบแก้ไขโดยทันทีอย่าปล่อยเอาไว้อันตรายมากนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ มาตรฐานนะทางไฟฟ้านะครับที่งานระบบเครือข่ายอย่างเราอาจจะต้องรู้ไว้บ้างนะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อเราเจอกับ ตำแหน่งของบริเวณที่เราไปติดตั้งระบบเครือข่ายแล้วไม่มีระบบไฟฟ้าซึ่งเราอาจจะต้องทำการ เดินสายไฟหรือลากสายไฟหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะเอาไฟฟ้าเนี่ยมาเลี้ยงระบบอุปกรณ์ทางด้านระบบเครือข่ายพวกนี้นะครับ สำหรับเรื่องของมาตรฐานทางไฟฟ้าก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ